ซานโดรและเด็กในสังกัดของเขาได้วนกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง เพื่อตามวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ภายในบ้านหลังนี้ หลังจากที่พวกเขามาที่นี่ และกลับออกไปมือเปล่า เพราะไม่เจอกับอะไรเลย คลิปนั้นเราจึงไม่นำมาให้ชมกันนะครับ ขณะที่พวกเขากำลังเดินเข้าไปตรวจสอบในห้องครัว จู่ๆก็มีมือปริศนาที่คล้ายกับมือของคนโผล่ออกมาจากในห้องน้ำแต่เมื่อเขาไปเดินรีเช็คดู ก็ไม่พบเจอกับอะไรที่อยู่ในนั้นเลย ต่อมาเซลซินโยได้จัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะสื่อสารกับวิญญาณที่อาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้มีเสียงของใครบางคนดังกลับมา ซานโดรพยายามจะพูดคุยกับวิญญาณนั้น ระหว่างนี้ก็ได้มีเสียงของตก ดังมาจากข้างหลังของพวกเขา เมื่อทั้งคู่พูดคุยกันได้นานพอสมควร ซานโดรก็ได้รับข้อมูลเพิ่มว่า วิญญาณที่เขาคุยด้วยนี้ เป็นดวงวิญญาณของเจ้าของบ้านนั่นเอง ที่เขาเคยได้เสียชีวิตลงที่นี่ และยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด เนื่องจากยังมีห่วงอยู่ที่บ้านหลังนี้ และสุดท้ายเสียงของวิญญาณดังกล่าวก็ได้เงียบหายไปดื้อๆผมว่าก็เป็นช่วงเวลาที่แปลกประหลาดมากเลยนะครับ
Eu quero.